เชื่อว่าใครมาโตเกียวสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการช้อปปิ้งใช่ไหมคะ ยุ้ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเลยค่ะ ที่เราจะ plan ไว้ 1 วันสำหรับการช็อปโดยเฉพาะ คลิปนี้เราจะไปอัปเดตร้านช้อปปิ้งที่ย่านฮาราจูกุและชิบูย่า พาไปกินข้าวมันไก่แสนอร่อยแถมได้เยอะมากด้วย นั่งคาเฟ่เก๋ๆจิบเครื่องดื่มหน้าทางเข้าศาลเจ้าเมจิ ปิดท้ายด้วยจุดชมวิวโตเกียวทาวเวอร์ที่ตึก Azabudai Hills ซึ่งตอนนี้นะเขาเป็นตึกที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นเลยค่ะ
こんにちはค่ะ วันนี้ทักทายทุกคนด้วยฝนตกนั่นเอง พยากรณ์อากาศบอกฝนตก 90% ดังนั้น วันที่ฝนตกแบบนี้เราก็เลยจะอยู่ในโตเกียวไปช้อปปิ้งไปหาของกินไปหาคาเฟ่นั่งกันนะคะ ชิลๆเลย เพราะปกติแล้วเวลายุ้ยมาญี่ปุ่นอ่ะยุ้ยจะวาง plan ไว้แบบหลวมๆนิดนึงเผื่อวันไหนอากาศไม่ดีฝนตกเนี้ยเราก็เก็บวันนั้นไว้เป็นวันช้อปปิ้งไปเลยจ้า
ปกติวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของทริปนะ
ใช่
วันนี้ขอเลื่อนสลับวันกันก่อน
สลับนิดนึงไปช้อปปิ้งกันก่อนเลยละกันเนาะจะได้วันนี้มีเวลาก็จัดกระเป๋าเผื่อพรุ่งนี้ขาดเหลืออะไรซื้อเติมได้อีกจ้าตอนนี้เรามาอยู่ที่ชิบูย่าค่ะ จะมากินข้าวมันไก่จ้า คือตอนแรกอะเล็งไว้ว่าเป็นข้าวแกงกะหรี่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นพวกกระทะร้อน แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นข้าวมันไก่ ตอนนี้เดินออกมาตรงชิบูย่าแล้วก็ทางออก C2 ค่ะ เดินมาถึงแล้วร้านข้าวมันไก่เขาเขียนว่าอร่อยมากข้าวมันไก่ ร้านนี้เลยสีชมพูชมพูก็นั่งทานในร้านก็ได้หรือว่าจะเทคเอาก็ได้ เมนูก็จะมีประมาณนี้นี่นะ ราคา 900 เยน ถ้าเทคเอาก็คือ 850 เยน เนี่ยคือเหมือนที่ไทยจริงๆนะ มีน้ำซุป มีกระดงกระดูกให้แทะด้วยนะ มีผักชีด้วยนะ ปะเดี๋ยวเราเข้าไปกิน ข้าวมันไก่กันนี่ให้ดู เขาสับไก่กันตรงนี้ มีไก่โชว์หน้าร้านด้วย <laughs> น่ารักมากเลยอะแล้วเขาก็จะหั่นไก่ หุย ปาจานมันเริ่มเลยนะน่ะข้างในอะไม่ธรรมดาปาไปชิมกัน เข้ามานั่งปุ๊บก็เสิร์ฟน้ำเลยค่ะ เป็นแก้วสแตนเลสแบบบ้านเราอย่างนี้ แล้วก็โต๊ะก็จะเป็นโต๊ะสแตนเลส โต๊ะข้าวมันไก่แบบบ้านเราเป๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถาดนะ ใส่จาน ใส่ช้อน ก็เสิร์ฟด้วยน้ำซุปนะคะ พร้อมกับผักชีนั่นเอง คนญี่ปุ่นชอบกินผักชีมาก แล้วก็น้ำจิ้ม เข้ามานั่งอยู่ในร้านข้าวมันไก่เรียบร้อย พอเข้ามาถึงปุ๊บเขาก็จะเสิร์ฟน้ำกันเลยค่ะ เป็นน้ำแก้วสแตนเลสแบบนี้คุ้นๆไหมเหมือนที่ไทยเป๊ะเลย แล้วก็ ข้าวมันไก่เนี่ยจะมีราคา 900 เยน คือราคาเนี้ยเราสามารถ add on พวกข้าวอะไรอย่างนี้ได้นะ ก็เพิ่มเงินไป แล้วก็นี่ข้าวมันไก่ที่เราสั่งมาจ้า ข้าวจานใหญ่มาก แล้วไก่เขาชิ้นหนาๆ ดูนุ่มๆอ่ะ ดูแบบเป็นไก่ที่ไม่ทุบๆอ่ะ มาแบบแน่นๆ นุ่มๆเลย แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้ม ผักชีนั่นเอง ให้ผักชีมาเป็นถ้วยแบบนี้เลยนะ เขามี add on ผักชีด้วยเด้อ ใครชอบกินก็ add on ได้ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมน้ำซุปนะคะ แล้วโต๊ะข้าวมันไก่เขาก็คือเป็นโต๊ะข้าวมันไก่แบบบ้านเราอะเป็นโต๊ะสแตนเลสอะ อย่างเงี้ย แล้วก็พอเราสั่งเสร็จปุ๊บใช่ไหม เขาก็จะเอาบิลมาให้ ทานเสร็จก็เอาไปคิดเงินข้างหน้าร้านจ้ะ ง่ายมากที่นี่ เดินไม่ไกลด้วยเนาะจากสถานีชิบูย่าเนาะ
เดินมาประมาณน่าจะ500 เมตรเอง อยู่ที่ว่าออกประตูไหน
ใช่ ระหว่างทางเดินอ่ะคือแบบยั่วยวนมาก มีร้านข้าวเต็มเลยอ่ะ โอ้โห ไม่เคยมาตรงนี้เลย ไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้คือจะมีร้านข้าวร้านอาหารเยอะขนาดนี้ นี่ดูของยุ้ยสิ เห็นไหมเนื้อเขาอะ เนื้อเขาแบบเป็นอย่างนี้เลยอะ นุ่มๆฉ่ำๆเลยอะ เดี๋ยวขอชิมแบบยังไม่ต้องราดน้ำจิ้มเนาะ แหม จานหมุนเหมือนบ้านเราเลยฮะ
feeling ได้อะ
เดี๋ยวลองชิมข้าวก่อน ข้าวหอมมะลิ ไม่ค่อยมันมากเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้เค็มมากด้วย โอเค ชิมมาไก่ ชิมมาไก่ ลองราดน้ำจิ้มเลยแล้วกัน ว้า นี่ครับ น้ำจิ้มมีความเค็มความหวานนิดนึง แล้วก็ได้กลิ่นของเต้าเจี้ยว อาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่าประเทศไทย แต่ว่า อร่อย ทำให้หายคิดถึงข้าวมันไก่ไปได้
วันนี้น่าจะวันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ลองนับดูสิ13แล้วมั้งที่อยู่ญี่ปุ่น
ใช่ วันที่ 13 แล้วคิดถึงอาหารไทยมาก อุ๊ย ไก่โอเค ข้าวโอเค แล้วก็น้ำจิ้มโอเคมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปอร่อยมาก แนะนำใครอยู่โตเกียวให้นั่งรถไฟมากินข้าวมันไก่ร้านนี้ค่ะ เด็ดจริง ใช้ได้เลย แล้วก็ให้เยอะด้วย
เอาไว้เบรกอาหารญี่ปุ่นนะ
จริง
เวลาเบื่อ
ใช่ใช่ มากินกันได้ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ มื้อนี้หมด 1,800 เยนค่ะสำหรับข้าวมันไก่2จานนะ คือเป็นข้าวมันไก่ที่ถือว่าอร่อยอะใกล้เคียงกับเมืองไทยมากๆทำให้หายคิดถึงข้าวมันไก่ไปได้ ใครมาที่ชิบูย่าก็ลองมากินได้นะข้าวมันไก่ร้านนี้ดีต่อใจสุดๆ ให้เยอะมาก ไก่นุ่มอร่อย ชอบไปเดี๋ยวเรามีแรงแล้ว เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันต่อค่ะ
เราก็จะเดินทะลุตึกนี้ออกตึกนู้นไปทะลุไปตึกนั้นตึกนี้ ไปช็อปนู้นช็อปนี้วนไปวนมา
ถูกต้อง แล้วเราก็จะช้อปปิ้งไปเรื่อยๆนะครับเฮ้ยอันนี้เท่มากเลยอ่ะ เป็นกระเป๋า Converse โตเกียว 11,000 เยน ตกแล้วก็ประมาณ 2,000 2,700 2,800 ประมาณนี้
สีดำก็สวยอะ ตำรวจโตเกียวเหรอ
ใช่ใช่สวยดีนะ นี่นี่อันนี้ข้างหน้า เก๋ๆ เท่ดี
ที่ญี่ปุ่นคือสิ่งที่เราชอบที่สุดคือ
ต้องความสุข
Air Max 1 แต่อันนี้คือ Air Max อะไรอะ Nike Air Max 2 ชั้น
Air Max 2ชั้น เดี๋ยวอ่านชื่อรุ่นก่อน Nike Air Max 90 Level 8อะ
อ๋อเหรอ
LV 8อะ
เพิ่งเคยเห็นอะ
สีนี้ก็สวยนะ นี่สีขาว
นี่เราจะไปกันแต่ Air Max 1
นี่
ซื้อแต่ที่ญี่ปุ่นเท่านั้นเพราะว่าที่ไทยไม่ค่อยมีขาย
ใช่อันนี้ไง Air Max 1เธอ
เออสีนี้สวยอ่ะ
สีน่ารักด้วย นี่สีนี้ก็น่ารัก สีเหลืองๆอุ้ยสวยอ่ะ Air Max 1 19,000 เยน
ประมาณ 5,000 บาท
5,000 ใช่ไหม
ประมาณ 5,000 บาท
ตอนนี้เราเดินมาอยู่ที่ Big Camera Shibuya เราจะมาหาหูฟังสักนิดนึง แล้วก็ดูของจุกจิกจุกจิกพวก gadget ต่างๆ เขาก็จะแบ่งเป็นชั้นๆนะ ชั้นหนึ่งขายพวก เนี่ยมีวิตามินชั้น2มีเกี่ยวกับกล้อง ชั้น3พวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ชั้น4เครื่องใช้ไฟฟ้า ชั้น5ก็คือเป็น ตู้กาชาปอง
สำหรับสาย gadget มาเลยที่นี่
ใช่
นะ
เขาก็จะมีทั้ง Bic Camera เนาะแล้วก็โยโดบาชิเนาะที่คนจะไปซื้อพวก gadget ต่างๆ เยอะๆ แล้วก็เขาจะมีให้เลือกเยอะราคาดีมากเลยอะ ไปช็อปต่อ
มา เราได้หลายอย่างแล้วล่ะที่เนี้ยกล้องเราเต็มแล้วอยากได้เลนส์มากกว่า อยากได้20 70 f 2.8 ซึ่งมันไม่มีขาย
อืม <laughs> พูดทำไมก่อน
งั้นเอาเป็น24 70 f 2.8 ตัว2
เมื่อกี้ลองคำนวณราคาอยู่ที่ประมาณ 77,000 ประมาณนี้
77,000
พอๆกับที่ไทยไหม
ไม่รู้ราคาไทยเลยตอนนี้เพราะราคาไทยระนาวเลยร่วงระนาวเลย
อ๋อถ้างั้นไปซื้อที่ไทยเพราะว่าจะได้ประกันศูนย์ไทย
สวรรค์ของกระเป๋ากล้องเลยตรงนี้ เนี่ย Peak Design
ไม่ใช่ อันนี้อะไร
นี่
นี่พีกเหรอ
เนี่ย PD เนี่ย
เออ อุ๊ย สีนี้น่ารักอ่ะ อุ๊ย สีนี้น่ารัก
กระเป๋ากล้องที่ญี่ปุ่นเขามีหลากหลายดีเนาะ หลายแบบดีอะ
อืม ใครมาญี่ปุ่นแล้วแบบอยากหากระเป๋ากล้องมาที่ญี่ปุ่นเลย
ตัวนี้ก็สวยอะเนี่ยนี่เอาดอเหรอ
ดีมาก อันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย
อ๋อไม่ใช่อ่ะ โอ้สวยดีตัวนี้สวย
นี่ดูดี สวยดี ติดกันน้ำ ว้าว ด้านในเป็นแบบนี้เลย
ด้านในดูดีฮะ
โอ้การตัดเย็บดูดีมากเลยอ่ะ อุ้ยงานดีตรงนี้เป็นแบบกำมะหยี่ โห
เขาแบ่ง partition สวยดีอะ
เออกี่บาทนี่ หาราคาก่อน นี่เหรอ
7,180 เยน
อ้าวหาร4ไปเลยค่ะ ก็จะเป็นเงินไทย อันนี้ถ่ายจากกล้อง โซนี่เอียงวะ โซนี่อะไรนี่ โซนี่อะไร
ZV
ZV เหรอ
E10
E10 เหรอ
น่าจะใช่นะ
ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ZV E10
อ๋อ เนี่ย ZV E10 แล้วก็ดูเขาเอาออกจอเป็นแบบนี้ เฮ้ย ชัด จอดี อ้าวสรุปกล้องดีหรือจอดี
ทั้งสองอย่างแหละ
กล้องดี
นี่ไมค์ที่เราใช้อยู่ประจำ ใช่ไหมตัวนี้
ใช่
ECM M1
ราคาถ้า tax free ก็ 39,000 ตกแล้วก็ประมาณ 9,000 กว่าบาท 9,000 ปลายๆคือถูกมาก
อันนี้ถูกกว่าไทยนะ
ใช่ถูกกว่า
อันนี้คือกล้องที่เราใช้ถ่ายอยู่ปัจจุบัน DJI Osmo Pocket 3 ราคาพอๆกันนะ ราคา tax free แล้วก็
พอๆ กัน
88,000 เยน ก็ตกประมาณ 22,000พอๆกัน
22,000 ประมาณนี้
อยู่ที่ว่าประเทศไหนมีของให้ซื้อ กล้องของเล่นน่ารัก
เปิ
ใช้เป็นไหม
ดยังไงก่อน เปิดยังไงอ่ะ
กล้องน่ารักเยอะแยะ
ซื้อไปให้เด็กเล่นได้
ผู้ใหญ่นั่นแหละเล่น
<laughs> ถูกต้องค่ะ
ที่นี่ก็จะ feel เหมือนเรามาเดินพันทิปสมัยก่อนนะ
สัก10 ปีได้เนาะ
ยังมีแผ่น DVD ให้สำหรับเอาไปไลฟ์ขายอยู่เลยอะ
แล้วมีเครื่องดูด้วย
เครื่องดู DVD
เครื่องดู DVD
ก็ที่นี่อย่างเหมือนพันทิปสมัยก่อนเราอยู่เลย
นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือมิยาชิตะปาร์คนั่นเอง เป็นสวนสาธารณะลอยฟ้าที่เราสามารถไปนั่งชิลๆได้ ตอนนี้ก็คือชิลไม่ไหวเพราะว่าฝนตกนั่นเอง แต่ดีนะที่ฝนมันแค่แบบปล่อยๆเนาะ
ถ้าใครมาช่วงที่ฝนไม่ตกอ่ะขึ้นไปนั่งเล่นข้างบนเราว่าเพลิน
ใช่
ไม่ได้พาขึ้นไปดูแล้วกันเนาะเพราะฝนตกอยู่
ฝนตกอยู่ เราก็เลยไม่ได้ขึ้นไปเลย คิดว่าคงไม่มีใครนั่งชิลอยู่นะตอนนี้
ไม่น่ามี
<laughs> ใครมาตรงชิบูย่าก็ลองขึ้นไปข้างบนถ่ายรูปเล่นกันได้
แล้วก็มีที่หนึ่งที่เราคิดว่าจะไปก็คือชิบูย่าสกาย
ใช่
ก็คือเสียเงินขึ้นไปชมวิวข้างบน แนะนำเป็นช่วงแบบว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินอ่ะจะสวยมากซึ่งวันนี้ไม่น่าจะสวย
ใช่ค่ะ ไม่มีพระอาทิตย์แน่นอนวันเนี้ย คือมืดตึ๊บไปทั้งบริเวณตรงนี้เลย
มาที่ชิบูย่าก็ต้องมาเดินข้ามตรง5แยกชิบูย่ากัน
ถ้าไม่เดินข้ามห้าแยกถือว่ามาไม่ถึง
ไปตรงไหนดี ไปตรงที่จุดตัดตรงกลางก็ได้ไป
โอเคปะ
เรามาข้ามกันกี่รอบไปเนี่ย
ไม่รู้ เยอะมาก
ข้ามไปข้ามมาไม่รู้กี่ทีแล้วนะ โหคนเต็มเลย ไฟเขียวแล้ว ก็คือเดินตัดไปได้ทุกมุมเลยใช่ไหมเนี่ยที่เนี้ย
เราไปทางไหนดีพี่
เราไปทางนู้นแล้วกัน
เอาเหรอ
ไปทางนู้น
อุ้ยข้ามน้อยๆมากเลยอ่ะ
เขาพี่จะเดินตัดตรงกลางกัน
แล้วเขาก็จะแบบถ่ายรูปกัน แต่ว่าถ่ายแบบเดินไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยอะประมาณเนี้ย
โอ้คนเต็มเลยดูข้างหลัง ควายกันเต็มเลย
โอ้ ฟินและฟินและชิบูย่าได้เดินข้ามแยกก็คือฟินละ
ภารกิจเราเดี๋ยวไปหา Uniqlo กับ GU ดีกว่า
อยากไปดูเสื้อกันหนาวเพิ่มเผื่อได้มาหน้าหนาวอีก
ช็อปเยอะแยะเลย ABC Mart
แอดมอสเธอ
Atmos
เข้าไปดูรองเท้ากัน
รองเท้า ร้านประจำของเรารองเท้าหิมะเหรอ
น่ารักมากเลย
บูท
อ๋อของ
Atmos
UGG อันเนี้ยคือยี่ห้อเนี้ยเขาบอกว่าใส่ดีมากเวลามาลุยหิมะ เท่าไหร่อ่ะ 28,000
28,600
อุ้ยดีอ่ะอยากได้แต่ว่าพื้นมันแข็งอยู่นะ
ประมาณ 7,000 ได้ จะลุยหิมะอีกไหม
ลุยอีกดิ
ทริปนี้ลุยไปหลายวันแล้วเนี่ย
ใช่ คือถ้ามีรองเท้าดีอ่ะ มีชัยไปกว่าครึ่งเดินสบายมาก
ตอนนี้เขากลับมาฮิตตัวดังโลกันอีกแล้ว
สีแบบแปลกมากเลยนะ สีมันต้องเลยอ่ะ
เมื่อก่อนต้องไปซื้อที่สวนจตุจักรอะ
อือหือ รู้เลยรุ่นไหนเนี่ย
กับร้านอะไรเราลืมจำชื่อร้านไม่ได้ละตามห้างลืมหมดแล้ว มาบุญครองสงสัยก็จะฮิตจริงๆด้วยฮะตอนเนี้ย
Air Max สองชั้น
Air Max 2ชั้นอะ
ตึงตึง Air Max 1
LX
12,540 เอง อันนี้ลดราคาอยู่ เฮ้ย อันนี้12,000เองเหรอ 12,000หารสี่เป็นกี่บาท
12,000ก็ประมาณ 3,000
3,000 บาทถูกมาก
ฮะ
นี่รองเท้าลุยหิมะ กันน้ำ
ที่เราเคยคุยกันไงว่ามาซื้อที่นี่ไหม
ใช่ แต่ว่าไม่ได้ไง เพราะว่าเรามาถึงญี่ปุ่นปุ๊บแล้วเราก็ลุยเลย
เนี่ย ถ้าใครมีเวลานะมาซื้อที่ญี่ปุ่นนะจะมีแบบให้เลือกเยอะ
ราคาดีด้วย
เข้ามาในช็อป GU GU ก็จะเป็นแบรนด์ลูกของ Uniqlo
ใช่ ราคาย่อมเยาวกว่า นิดนึง
นิดนึง อยู่ที่แบบอยู่ที่สไตล์
ก็จะแบบสไตล์วัยรุ่นมากขึ้นอีกนิดนึง
ชิ้นที่หนึ่งเริ่ม
<laughs> เดี๋ยวกันสิ ใจเย็น
Add to cart
วู่วามมาก
ชิ้นที่สอง Add to cart
อันนี้กางเกงแบบนุ่มๆพริ้วๆใส่ได้สบายๆ มีตรงไหนที่แบบมีป้ายสีแดงๆไหมเซลล์
เซล
น่ารักดี น่ารักเนาะ
ใส่ขึ้นเครื่องใช่ไหม
ใช่ อันนี้เท่าไหร่ 2,290 ต้องแต่งแบบนี้
ก็แต่งแบบสาวๆญี่ปุ่นเลย
อันนี้มันต้องหน้าร้อนสิ กระโปรงบางๆ
ใช่เขาขายไปสำหรับหน้าร้อนละ
อ๋อ
เริ่มละ
รีบแล้วเหรอ
ก็ใกล้แล้ว
อ๋อ
3-4-5 เดือน
นี่หรอรองเท้า On ที่เขาตามหากัน เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันเป็นของสวิตเซอร์แลนด์ Swiss Engineering มันเบามาก ไม่น่าหรอกเขาถึงแบบชอบใส่กัน เพราะว่ามันเบานี่เอง ก็เป็นผ้าๆนะ แล้วก็พื้นจะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้เราก็เดินจากชิบูย่ามาถึงที่ย่านฮาราจูกุก็ประมาณ 1 กิโลเท่านั้นเดินเล่นมาเรื่อยๆตามทางเขาก็จะมีช็อปขายของเยอะแยะมากมาย แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทางเข้าศาลเจ้าเมจิจิงกูนะคะ ซึ่งที่นี่ก็คือเป็นศาลเจ้าชื่อดังมากๆของตรงฮาราจูกุตรงนี้ ส่วนเรานั้นอาจจะยังไม่ได้เดินเข้าไปนะคะ แต่ว่าเราจะมาหากาแฟกินค่ะ ที่คาเฟ่ตรงนี้เลย นี่ ชื่อโมริโนะเทเรสนั่นเอง เป็นคาเฟ่เล็กๆ น่ารัก นั่งชมวิวบรรยากาศดีๆ ตรงนี้ได้
เนี่ยอยู่ตรงหน้าทางเข้าศาลเจ้าเลย
ใช่ค่ะ เห็นเขาบอกว่าเมนูที่ห้ามพลาดคือมัทฉะลาเต้ใช่ไหม
เจลาโต้ด้วย
ไปะเดี๋ยวไปกินมัทฉะลาเต้เจลาโต้กัน ได้เครื่องดื่มมาแล้วเรียบร้อยครับนี่เลย มัทฉะลาเต้เย็นนั่นเองเขา top ด้วยวิปครีมแบบแน่นๆเลยอะตรงนี้แล้วก็ลาเต้เย็นนะคะ2แก้วนี้ก็ 1,200 เยน แล้วก็ที่นี่เขาจะดังที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกอะที่บอกว่าเขาจะดังเรื่องเจลาโต้ก็คือเป็นไอติมนั่นเองไอติมที่นี่ก็เป็นไอติมชาเขียวแบบเขียวเข้มๆเข้มๆเลยประมาณ500 เยนใครชอบกินไอติมก็มากินที่นี่ได้แอบบอกนิดนึงเมื่อกี้เดินเข้ามาปุ๊บเขาบอกว่าเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงเท่านั้นจะปิดแล้วตอนเนี้ยคือเขาไม่ให้ใครเข้ามาในร้านแล้วอะโชคดีมากได้มานั่งเป็นคนสุดท้ายแล้วดีดูวิว จากที่นั่งอยู่ข้างในร้านแล้วมองออกไปเป็นวิวแบบนี้เลย ว้าววิวดีมาก แต่แปลกเนาะคนไม่ค่อยมานั่งคาเฟ่นี้เยอะเท่าไหร่ตอนแรกนึกว่าคนจะมานั่งเยอะโต๊ะเขาก็มีเยอะนะข้างในนี้ค่ะ บรรยากาศดีมาก ลดเป็นหนึ่งคาเฟ่ที่แฝงตัวอยู่ท่ามกลางฮาราจูกุตรงนี้ใครมาฮาราจูกุลองมานั่งที่นี่ดูก็ได้นะชิมมัทฉะลาเต้กัน เขียวเข้มข้นมากแต่ความรู้สึกยุ้ยคือรู้สึกว่ามันจะหวานไปนิดนึง เดี๋ยวลองคนอ่ะ อ๋อเมื่อกี้ลืมคน โอเคอันนี้โอเค ชิมวิปครีมด้วยนะ ดูวิปครีมสิ วิปครีมมีความหวานๆนัวๆใช้ได้ใช้ได้ร้านนี้ ลองกาแฟดู ลาเต้เย็นจ้ะ กาแฟเป็นแบบคั่วกลางใช้ได้ไม่เข้มจนเกินไปแล้วก็นมก็จะมีความหอมๆนัวๆนิดนึง มานั่งชิลๆกับบรรยากาศแบบนี้แจ่มเลยจ้า
ที่สถานีฮาราจูกุเขาเปลี่ยนโฉมใหม่แล้ว
จำได้ว่าแต่ก่อนหน้านั้นที่เคยมาจะเป็นแบบไม้ๆโบราณโบราณตอนนี้เขาปรับโฉมใหม่แล้วเรียบร้อยเป็นสไตล์แบบ modern เลย
ไม่ได้มานานเปลี่ยนไปเยอะเลย
<laughs> นี่แล้วดูให้ดูตรงนู้น เอาเห็นไหมเนี่ย มีคนมาตีกลอง
อ๋อ
ไม่ใช่คนเป็นม้า
แต่งใส่หัวม้ามาตีกลอง
เออ น่ารักดี
ก็เดี๋ยวเราจะเดินเล่นช้อปปิ้งอยู่ตรงถนนนี้แหละหาของกินหาขนมกินได้
ค่ะ ใช่เลย
ไปที่ทาเคชิตะสตรีทแต่ก่อนน่าจะไปตรงนั้นรู้สึกจะมียูนิโคลอยู่ตรงนี้
อืม
ข้างหน้านี้เลย
ใช่ข้างบนนั้นเป็นโรงแรมเหรอ
เหมือนจะโรงแรม
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะน่ามานอนที่นี่เนาะ
กดดูราคาก่อนค่อยมา
<laughs> โอเค ออกจากสถานีฮาราจูกุมาก็คือจะเจอคอสเม่เลย ไปค่ะสาวๆพร้อมรุย
ช็อปยูนิโคลที่นี่ใหญ่มากเลยอะ
ของเยอะสุดๆนี่ไงพี่ซื้อเสื้อแบบนี้ไปใส่ เสื้อกันลม 5,990 เยน
ก็ ประมาณ 1,500 บาทโดยประมาณ
ประมาณ ฝาแฝดไหม
เนี่ยเหมือนกันเลยแต่แค่ว่าไม่มีฮูด
ใช่อันนี้คนละทรงอันนี้แบบไม่มีฮูดอันนี้แบบมีฮูด
ราคาอ๋อ 5,990 เยน
5,990 เยน
ส่วนอันนี้สำหรับคนไม่หนาวแขน
<laughs> ทำไมถึงจะต้องไม่หนาวแขนด้วยอ่ะ
ก็เขาไม่มีหุ้มแขน
เรา
ไม่มีกันตรงแขนให้
ก็คือหนาวตัวอย่างเดียวไม่หนาวแขนเนี่ยเหรอ ใช่ปะ
ปล่อยแขนเย็นได้ไม่เป็นไร ไหนเอ่ยยุ้ยอยู่ไหน
ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ไหนไหนไหน เห็นละเห็นละ
เห็นยัง
อ๋อเราต้องย่อเยอะๆ
เอ้ ย
นู่น
ฮัลโหล
ในกล้องเห็นป่ะไม่รู้
มาถึงแล้วทาเคชิตะสตรีทเป็นถนนช้อปปิ้งแห่งฮาราจูกุโอ้โหดูคนข้างหน้านู้น
โอ้โห
ว้า ว สุดยอดไปค่ะ เดี๋ยวเราฝ่าฝูงชนไปเดินเล่นช้อปปิ้งกันต่อ
คนเยอะมาก ช่วงเย็นพอดี
ใช่ฝนหยุดพอดีไงตอนนี้
เคชิตะสตรีทเราก็ต้องมากินเครป
ใช่ เป็นเครปญี่ปุ่น เครปเย็น ไส้ต่างๆ หน้าต่างๆ 500-600 เยนประมาณนี้ เขาจะมีประมาณ2ร้านหรือ3ร้าน เดี๋ยวเราไปเดินดูอีกร้านหนึ่งก่อนก็ได้
เรามีร้านประจำเราไปกินร้านประจำเรากันดีกว่านี่ไงยุ้ยทางเข้าโรงแรมที่เธออยากมันไปนอนอ่ะ
ใช่ค่ะ ป่ะ อ๋อ
เนี่ยข้างบนเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมใช่เนาะ
น่าจะใช่ก็ได้
เราลงได้กดดูราคายัง
ไม่กล้ากดเลย
นี่ไงร้านประจำเรา
โหคนเยอะมากเลยอะร้านเนี้ย โหคนเพียบ
ก็เพราะว่าเป็นร้านประจำเราไงมันดัง
น่า อ๋อเหรอ น่าจะพรุ่งนี้แหละได้กินดูท่าทางแล้ว
งั้นเราไปกินร้านอื่นก็ได้รอบนี้
ป่ะ ได้มาแล้วเครปของเรา อันนี้สั่งเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กของเรามันจะแพงตรงมันมีชีสเค้กเนี่ยแหละ620 เยนค่ะ
อาจจะดูอันไม่ใหญ่มากถ้าเทียบกับของคนอื่นเขา
ของคนอื่นเขาจะเป็นวิปครีมไง มันก็เลยแบบดูโตๆนิดนึง สตรอเบอรี่หวานมาก อร่อย ชีสเค้กดีมาก นุ่มละมุนสุดๆ แป้งเครปแป้งเครป แป้งเครปก็ basic ธรรมดาทั่วไปอะเนาะวิปครีมเขาจะมีความนัวๆนิดนึง ไม่ได้หวานมากอะ
เซ็ตเราราคาเท่าไหร่อ่ะ
620 เยน
เซ็ตเรา620 เยน
ใช่ค่ะ ไปกินเครปกัน อร่อย เย้
มีซินฟูถังแล้ว
ใครคิดถึงไต้หวันก็มากินที่ฮาราจูกุได้ นี่ราคาก็ประมาณนี้ 700 เยน 800 เยน แล้วเขาก็มีอย่างอื่นอีก มีโฮจิชะ มีอูหลงก็มี ที่เขาทำสดๆตรงนี้เลยนะ เขาก็จะปั้นตรงตัวไข่มุกตรงนี้เลย
คิดถึงไต้หวันแล้วอ่ะต้องไปไต้หวันแล้วล่ะ
ไปไต้หวันไหม
ทริปหน้าไปไต้หวันดีกว่า
ไปสัก15 วัน
โอ้โห15 วัน
โอ้โห กินทุกวัน
ตอนนี้เราวาร์ปมาชมวิวตึกโตเกียวทาวเวอร์กันที่ตึกอาซาบุไดอิ
ใช่ ก็เดินทางมาจากฮาราจูกุเนาะ นั่งมาลงที่สถานีคามิยะโชนั่นเอง แล้วเดี๋ยวจะเดินไปตึกก็คือตึกนี้เลยที่เรากำลังจะขึ้นไปฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ว่าเขาจะปิดตอน2 ทุ่ม ตอนนี้ 6:15แล้ว เดี๋ยวต้องรีบเดินไปกันค่ะ
ขึ้นไปที่ชั้น 33
โอ้สูงมาก
จากข้อมูลคือขึ้นฟรี ป่ะเราเดินไปกันไป
ไปดูกัน
850 เมตรจากตรงนี้
โอเคป่ะ
โตเกียวทาวเวอร์อยู่ข้างหลังยุ้ย
นี่เห็นไหมเห็นไหม ฝั่งไหนฝั่งนี้ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ตอนนี้เราก็วาร์ปขึ้นมาที่ชั้น 33 แล้วค่ะที่ของตึกอาซาบูดาอิตรงนี้นะ คือขึ้นมาปุ๊บมีเจ้าหน้าที่แบบดูแลตลอดการขึ้นกดลิฟต์ให้เปิดลิฟต์ให้เชิญทางนี้ครับดีมากตอนนี้ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะอยู่ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมีหรือเปล่าแล้วก็วิวข้างหลังของเราก็คือเป็นโตเกียวทาวเวอร์สวยมาก ดีเขาทำดีมากแล้วก็รอบๆตรงเมื่อกี้ที่เราลงรถไฟมาใช่ไหมแล้วเราเดินผ่านเข้ามาตรงตึกตรงเนี้ยเขาก็จะมีเป็นช็อปแบรนด์เนมเลย Hermes Dior เยอะแยะมากมายที่กำลังจะเปิดภายในปีนี้ ก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้นะจ๊ะ นี่ได้คิวเข้ามาถ่ายรูปแล้วจ้า วิวสวยมาก
มันจะเห็นเงาสะท้อนนะที่กระจก ถ้าต้องเอาเข้าไปแนบ
ใครถ่ายก็คือเห็นเงาเหมือนกันหมด
ต้องเอาเข้าไปแนบชิดกระจกเลย
สำหรับที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่เราขึ้นมาชมวิวโตเกียวทาวเวอร์ได้แบบสวยๆ แล้วก็ตอนที่ยุ้ยมาตอนนี้เขาไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายอะไรนะ ก็มีเจ้าหน้าที่บริการมาที่ชั้น 33 เลยค่ะ วิวสวยสวยมาก เราก็ได้ชมวิวเมืองโตเกียวด้วยเนาะ แต่ว่าเวลาถ่ายรูปอาจจะถ่ายยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็นเงาสะท้อน ก็อยู่ที่ฝีมือของแต่ละคนละค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราก็กลับที่พักเรากันย่านอาซากุสะ
ใช่ ไปดูซิว่าจะไปกินอะไรกันดีมื้อเย็นวันนี้นะ มื้อเย็นเรามาทานเป็นยากินิกุร้านเดิมเมื่อวานเลย ร้านนี้เขาก็จะอยู่ตรงอาซากุสะนะ จะเป็นร้านแบบ à la carte เขาก็จะมีเป็นเซตให้เราเลือก นี่ยุ้ยเลือกเป็นเซตแบบนี้มา เซตนี้ก็ประมาณ 1,400 เยนนะคะ เขาก็จะมีเนื้อ แล้วก็มีข้าว เนื้อเนี่ยก็ประมาณ 200 กรัม เสิร์ฟมาพร้อมกิมจิ แล้วก็น้ำซุป เตาเขาก็จะเป็นเตาเล็กๆนี้ นั่งกินกัน2คน ส่วนของพี่แมวนี่เลยค่ะ สั่งแบบจัดเต็มเซตนี้ 1,800 เยน เนื้อประมาณ 250 กรัม พวกน้ำจิ้มเครื่องปรุงอะไรต่างๆ ก็คือปรุงได้เอง วิธีการสั่งก็จิ้มที่แท็บเล็ตเหมือนเดิม ง่ายมาก วันนี้ก็กลับมากินร้านเดิม ตอนแรกอาจจะไปกินอีกร้านนึง ซึ่งอันนั้นอาจจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์คนละประมาณ 3,000 เยน แต่ว่าพอเราขึ้นไปแล้วปุ๊บ คิวเยอะมาก ก็เลยโอเคถอยมาก่อนแล้วกัน เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยคนเลยเยอะ ก็เลยกลับมากินร้านเดิมค่ะ ร้านนี้คืออร่อยชอบมากินได้ เย่เดี๋ยวยังไงปักหมุดไว้ให้แล้วกันนะ ก็ตามกันมาได้ค่ะ โอเค วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย